พอเฮ็ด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 
อยู่บ่ไหม ฮะ
พอเฮ็ดพอเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไข่
เฮ็ดบ่ เฮ็ดอยู่บ่เตาน่ะ
แม่น
เฮ้ยข่อยก็บ่ทันได้เก็บนะสับปั๊บนะพาข่อยไปเนี่ย
ไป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 
เฮ็ดหยังล่ะอ้ายเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่
เฮ็ดไข่บ่ปั๊บอยู่ไสพาไปเนี่ย ว้าย ใส่ เขาดีบ่
เอานี่เอานี่
เอาเฮ็ดไข่อีหลีได้หั่นน่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เอาแน่พี่น้องโอ้ยเฮ็ดไข่ร่างจูมพี่น้อง โอ้ย ป๊าดตัวนี้พูดเตาเลยบ่ตัวนี้นะ
คือสิเอาไร
เกิดอยู่พูดเตาเลย โอ้โห เนี่ยว่าเมืองเห็ดพี่น้องเอ้ยอยู่ในภูเตาเลย ป๊าดดอกนี้ครับ แบบงามครับใส่มีดอกเดียวบ่
ทางพุ่นก็มี
โอ้ย พาขวาไป เอาเร็วเกิดอยู่ในภูเตาเลยนะ
แม่นกำลังเฒ่าเลย
โอ้ดอกนี้ดอกนี้มันเถ่าบ่นี่
แม่น
โอ้ย ใส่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 
พี่พี่พี่
ว้ายอยู่นี่ก็มีบ่ไอ้โอ้ยอยู่นี่ก็มี มาพี่น้อง โอ้ย ไปละบัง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 
เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว
นี่ เท่าเลยเท่าเลยก็เอาโอ้ย พี่น้องเบิ้งน้องกันครับ อยู่ที่ภูเต่าเลยนะครับ บ้าดอ
ยังยังคุณ
พนาพี่บ่
แม่นแม่น
โอ้พี่น้องมา คักๆแล้วหอมหอมกับหอมโอ้ขึ้นได้ปะไปหมูที่ทำโอ้ย โอ้พี่น้องมามา ใส่ละ โอ้อยู่นี่ก็มี
ไปยังนะ ไปทางนะโอ้ตัวนี้
โอ้อันนี้มันกินก้อนแล้วป่ะนี่
แม่น
เอ๊ะตัว ใส่นะพี่บ่
พูนทั้งนาพุ่น
ว้ายไอ้เขาโอ้ยโอ้ยตัวนี้ชื่องามกันเนาะเต่งนั่งเน่งตัวหนึ่งเต่งเต่งโอ้โหพี่น้อง อยู่ภูเต่าเลยครับพี่น้องครับนี่คืออยู่ภูเต่าเลยนะอยู่ตรงเตาเลยครับโอ้ยงาม ปาดโถ หอมกับหอมอุดอกนี่งามดีไหม ปาดโถ ผมไม่น่าสิได้ได้ดอกอยู่นี่
ยังบ่
ปาดสุดยอดสุดยอดไป โอ้โหพี่น้อง ปาดโถ ปาดโถ โอ้ยหอม ปาดดอกนี่งามดีครับพี่น้อง โอ้โห อืมอืม ปาด เห็ดไข่ที่ภูเต่านะครับโอ้โหวันฝนตกครับ อ้ายหอมมากเลยครับ
เบิ่งสังฟางฟ้า กับฟ้า ทางอีสาน เฮ หอดตาวันแฟนอายอยู่บ้านนา บ้านมีเจ้า คือสีดังน้องน้ำตา ยามมือในป่าห้องหวนอยู่เทิงปูน เนมฝนน้ำย้อยแดดค่อยๆยามมือแลง